นี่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 เจ๊งแล้วเจ๊งแล้ว พวกฤาษีเจ๊งแล้วฤาษีนะครับ ที่อ้างตัวเป็นเขาเรียกว่าเทวดาเป็นฤาทรงฤาษีหาเหวอะไรเนี่ย ตอนนี้นะครับ ชีวิตวิบัติแล้วนะครับท่านผู้ชมหลายรายมากๆนะครับรายล่าสุดเขาบอกว่านะครับ บ้านก็จะถูกยึดแล้วนะครับ ไม่มีตังค์ส่งเขานะครับ แล้วก็ต้องไปนอนกินข้าวอยู่ที่วัดท่านผู้ชม โอ้โห เห็นแบบนี้แล้วท่านผู้ชมเอ๋ยท่านผู้ชมที่ทำไร่ทำนาทำสวนแล้วก็รายได้น้อย ท่านจงภูมิใจเถอะนะครับ เพราะว่าท่านเนี่ยทำสวนทำไร่ท่านทำด้วยหยาดเหงื่อแรงกายของท่าน มันไม่ได้มันก็ขึ้นอยู่กับฟ้าฝนอากาศใช่ไหมนะครับ แต่พวกที่เดรัจฉานวิชารู้ไหมมันหลอกลวง ต้มตุ๋นคนให้คนตกเป็นเหยื่อหลงเชื่อมันนะครับ ด้วยการเสกวัตถุมงคลนู่นนี่นั่นนะครับ หลอกลวงเขาหลอกลวงไปหลอกลวงมาท่านผู้ชม โอ้โห เวรกรรมมีจริงครับ ดับอนาถท่านผู้ชม โอ้โห บอกตรงๆนะครับเนาะว่าพวกนี้นะครับ บวชก็บวชนะครับ บวชไม่รู้บวชเยอะมากมายก่ายกองท่านผู้ชม บวชไปบวชมาจะสร้างเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าสร้างวัดนะท่านผู้ชม สร้างไม่ใช่วัดที่พระอยู่นะ สร้างอะไรนะที่แบบ แบบเป็นเป็นเป็นฤาษีอ่ะเขาเรียกอะไรท่านผู้ชมคอมเมนต์มาหน่อยมาบอกหน่อยเนาะแล้วคราวนี้นะครับ พอทำเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมนะครับ เจ๊งท่านผู้ชม เพราะอะไรนะครับ คนเขารู้ทัน ซึ่งทุกวันนี้นะครับ ถ้าโฆษณาอวดอุตริของตัวเองออกสื่อโซเชียลนะครับเขามองดูแล้วว่าคุณไม่มีคุณภาพนะครับ กลายเป็นอาสมร้างท่านผู้ชมไม่มี ไม่มีอะไรต่อท่านผู้ชม มีแต่หมอยกับรอยยิ้มตอนนี้ท่านผู้ชม พื้นที่ตรงนั้นก็เป็นพื้นที่เปล่าๆไม่ไม่มีใครอยากจะไปทำอะไรเลยท่านผู้ชม เฉพาะเจ้าของมันนี่นะครับ ประกาศขายแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่มีคนซื้อ เพราะว่ามันเป็นที่เฮงซวย นึกออกไหมท่านผู้ชม มันเฮงซวยเจ้าของมันซวยนะครับเจ้าของมันทำอะไรไม่ดีเนี่ยคนไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยก็จะซวยไปด้วย คราวนี้ท่านผู้ชมนะครับ ตกอับนะครับ เพราะอะไรท่านผู้ชม หลอกเขามาเยอะนะครับ คนที่จะมีคาถามี อะไรอยู่ในตัวดีๆนะครับท่านผู้ชมจะไม่ด่าพ่อล้อแม่ของคนอื่นนะครับ อันนี้นะครับท่านผู้ชมโอ้โห ชาวบ้านเขาลือกันให้แซดเลยนะครับ ว่าด่าพ่อล้อแม่เขานี่ด่านี่ด่าหยาบเหมือนหนังกระโปกท่านผู้ชม หนังกระโปกหยาบแค่ไหนมันด่าหยาบแค่นั้นแหละเออ อันนี้จริง ๆนะครับ เพราะว่าพวกวันนี้เขาห้ามด่าท่านผู้ชม เออ แล้วก็พวกเออ ไปเอาอะไรนะไปเอาพระมาท่านผู้ชม อย่างเช่น อ่า สมมติว่าเราไปงานบวชท่านผู้ชม ไปงานบวชไปงานกฐินงานพระป่าเนี่ยนะครับ แล้วคราวนี้นะครับเขาก็จะแจกทางวัดเขาจะแจกเหรียญแจกอะไรนะครับท่านผู้ชม อ่า แล้วคราวนี้นะครับ ได้มาเยอะนะครับ เอามาแกล้งเสกคาถาปัดลูกอะไรนะประคำหมุนติลิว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 นะครับ รู้ไหมนะครับ จากของฟรีนะครับ กลายเป็นราคาสวย เริ่มต้นที่ ห หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทหนักไปกว่านั้นนะครับ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทมีคนหน้าโง่นะครับหลงไปบูชาโอ้ยท่านผู้ชมเอ้ยเมืองนอกนี่โดนเยอะท่านผู้ชมแล้วก็ที่สำคัญนะครับพวกนี้นะครับมันจะมาปั่นราคาท่านผู้ชมนะครับ เก้าเก้าเก้าไม่เอาใช่ไหม เป็นคนจีนใช่ไหมมันบอกว่าเออถ้าคุณเป็นคนจีนเนี่ยมันต้องแปดแปดแปดเออเอาแล้วท่านผู้ชมจากของฟรีนะครับกลายเป็นราคาสูงได้เงินนะครับออกรถนะครับเออไปซื้อบ้านนะครับท่านผู้ชมไปก็เรียกว่าไปซื้อไปจองอ่ะท่านผู้ชมจองแล้วก็ผ่อนนะเขาเรียกอะไรอ่ะนะครับ แล้วก็พอผ่อนเสร็จก็เป็นของตัวเองผลสุดท้ายท่านผู้ชมเอ๋ยจะบอกให้นะครับ ผ่อนไปได้ไม่ถึงครึ่งท่านผู้ชมไม่มีปัญญาที่จะหาตังไปเพิ่มเติมคราวนี้เขาก็เลยยึดนะครับ ไม่มีบ้านอยู่นะครับ ต้องไปอาศัยข้าวอยู่ที่วัดกินฉะนั้นนะครับใครที่กำลังทำอยู่ตอนนี้ให้เลิกเลยนะครับเลิกเลยนะครับก่อนที่ชีวิตคุณจะชิบหายวายวอดนะครับให้เลิกเลยนะครับอย่าไปหลอกลวงเขาไม่มีก็ไม่ต้องยัดหามันนะครับคือไม่มีก็ไม่กินนะครับพวกนี้มันจะมันจะชอบบวชนะท่านผู้ชมบวชแล้วก็นะครับมันจะบอกว่าโยมแม่จ้าโยมแม่จ๋าโอ้โหปากดีดีท่านผู้ชมเออสึกออกมาแล้วก็ยังเรียกโยมแม่อีก มันลืมไปนะครับว่ามันมันไม่ได้เป็นพระแต่มันคิดแบบมันคิดว่าตัวเองมันเป็นพระพวกนี้นะครับมันความโกงนะครับมันอยู่ในหัวสมองของมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมขนาดใส่กางเกงนะครับ เอาผ้าเหลืองออกแล้วนะยังเรียก โยมโยมโยม มึงบ้าไปหรือเปล่าเนี่ยฮะ อุ้ยตายแล้วนะครับแล้วชอบบวชนะท่านผู้ชมนะครับ คือนะครับบวชไปบวชมาติดใจท่านผู้ชมมันได้ตังค์หลาย <laughs> บวชอยู่นั่นแหละบวชศึกบวชศึกบวชศึกคราวนี้นะครับพอไปบวชก็ทำให้เสียวัดเขาท่านผู้ชมเขาก็เลยไล่เนรเทศนะครับมึงรีบศึกเดี๋ยวนี้ถ้ามึงไม่รีบศึกมึงรีบไปอยู่หาที่อาศัยใหม่เดี๋ยวนี้กลายเป็นไม่มีใครต้อนรับครับก็ต้องมาออกมาเป็นฆราวาส อ่าคราวนี้นะครับ เป็นฆราวาสไปหลอกใครไม่ได้ท่านผู้ชมเพราะว่าสิ่งของที่เอาไปนะครับคนที่เขาเคยได้ใช้แล้ว ไม่มีหาเหวอะไรเลยบางสิ่งบางอย่างใหญ่หนักก็หนักนะครับบางคนนะครับ สั่งจากประเทศไทยนะครับค่าส่งนี่เป็นหมื่นท่านผู้ชมนะครับของราคาตองแปดนะครับเออส่วนมากมันจะขายตองแปดตองเก้าหรือว่าเก้าสี่ตัวเก้าตัวอะไรเนี่ยนะครับ เอาไป ไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นมาเลยเขาก็เลยไม่เชื่อไม่เลยเลยไม่ศรัทธาเพราะว่าอะไรนะครับมาดูหลังๆแล้วนะครับด่าพ่อล้อแม่เขาเยอะท่านผู้ชมเออคราวนี้นะครับ ไอ้พวกนี้นะครับที่มันสักๆมาท่านผู้ชมรู้ไหมนะครับสักๆมาเนี่ยนะครับมาจากคุกท่านผู้ชมนะครับ ติดคุกโอ้โหเป็นว่าเล่นเลยท่านผู้ชมนะครับเรือนเล็กเรือนใหญ่เรือนจำโน้นเรือนจำนี้นะครับแดนโน้นแดนนี้แม่งรู้หมดไอ้พวกเหี้ยนี่ท่านผู้ชมจะบอกให้นะครับเออ มันเหลือเกินจริงๆนะครับคราวนี้นะครับล่าสุดนะครับสายข่าวรายงานมาว่านะครับติดคุกนะครับแม่ไม่ประกันตัวให้นะครับเพราะว่ามันติดบ่อยเหลือเกินนะครับเออมันทำความชั่วเหลือเกินโกรธแม่ท่านผู้ชมพอพ้นโทษออกมาโอ้โหด่าแม่เสียหมูเสียหมามันด่ากระทั่งแม่มันท่านผู้ชมเออพวกนี้นะครับคือ ตอนเป็นพระก็ให้แม่กราบอีกโอ้ยเนาะเงือดหลายนะท่านผู้ชมคือแม่ต้องมากราบทุกวันไม่กราบไม่ได้นะครับมันไม่มันไม่ให้ตังค์แม่มันใช้เพราะว่ามันถือว่า มันเนี่ยเป็นเสาหลักของครอบครัวนะครับเออ คือแม่ต้องอยู่ในโอวาทท่านผู้ชมแม่งโคตรบาปจริงๆนะครับบอกตรงนะครับใครนะครับที่สักลายนะครับผมจะบอกให้แนะนำนะครับคลิปนี้นะครับแชร์ออกไปให้ประชาชนได้รับรู้นะครับว่าการสักลาย คุณสักได้สวยๆงามๆสักหมดเลยเนี่ยทั้งลูกกระตงลูกกระตาเนี่ยนะครับสวยงามของคุณสักได้แต่คุณจะไม่สามารถไปทำงานที่ไหนบริษัทห้างร้านต่างๆโรงงานอะไรเนี่ยเขาไม่รับพวกสักนะครับนะครับสักได้นะครับอยู่ข้างในแต่ห้ามสักเลยแขนนี้ออกมาถ้าเลยแขนออกมานี่นะมันต้องทำธุรกิจส่วนตัวนะครับแล้วก็อาจจะได้รับจ้างนะครับให้ไปเฝ้านู้นเฝ้านี้นะครับคือเฝ้าผับผับเขาก็ไม่น่าเอาเขาลูกค้าเข้าไปเขาจะกลัวท่านผู้ชม <laughs> เพราะว่ามันเป็นแต่ย่านท่านผู้ชมเออนะครับฉะนั้นนะครับถ้าใครสักนะครับคุณลบไม่ออก หรือว่าไม่ได้ลบเนี่ยไปสมัครงานเขาไม่รับถึงแม้คุณจะไม่ใช่คนคุกนะครับแต่เขามองว่าการสักแบบนี้นะครับเป็นพวกที่ติดคุกพวกอยู่ข้างใน ไปสักอยู่ข้างในแล้วก็ออกมาท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ พวกบางคนนะครับสักไม่พอนะมันระเบิดหูมันนะให้รูใหญ่ๆท่านผู้ชมอันนี้เขาก็ไม่ชอบนะไอ้พวกระเบิดหูนะท่านผู้ชมเออ ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายบางคนโอ้โหมันสักเหลือเกินครับสักกระทั่งหน่อท่านผู้ชมนะครับหน่อแล้วก็ใส่กุญแจคล้องไว้ท่านผู้ชมโอ้ยเงือดหลายแม่เอามันเฮ็ดโพดเฮ็ดโพดบ่โม่บักแตงหูดังกระเจาะนะครับท่านผู้ชมเขาไม่รับนะพวกนี้นะครับเจาะจมูกเนี่ยเขาเรียกว่าควายนะอันนี้คนไหนที่เป็นดาราเนี่ยคนอันนั้นผมไม่ว่านะครับไอ้คนที่ไม่ได้เป็นดาราเป็นคนชาวบ้านธรรมดาเนี่ยท่านผู้ชมนะครับไปเจาะจมูกเนี่ยนะครับ โอ้ยขนาดน้ำปากเรายังเจ็บท่านผู้ชมมันเจาะหูดังมันไหมเออแล้วก็เอาอะไรคล้องท่านผู้ชมโอ้ยเนาะผมก็เห็นตะคัวตะควายตะมาเท่านั้นแล้วเห็นแล้วนี่แม่ท่านผู้ชม <laughs> จริงๆนะครับเอาสวยงามแบบธรรมชาติดีกว่านะครับแต่ว่าถ้าเราต้องทำมาหากินด้วยการเอ่อโชว์ตัวโชว์ลายๆนี่ก็เราเราไม่ว่ากันนะครับเนาะแต่นะครับแนะนำนะครับเวลาคุณจะทำอะไรหลอกล่อคนเนี่ยมันเป็นบาปนะครับฉะนั้นนะครับคนที่ทำแบบนี้เนี่ย กรรมตามสนองครับจะหากินไม่ขึ้นนะครับเดรัจฉานวิชาเนี่ยหากินไม่ขึ้นจะบอกให้นะมันจะกัดกันกินเพราะว่าอะไรเดรัจฉานวิชามันเขาเรียกว่าศีลเสมอกันท่านผู้ชมเออจริงๆนะครับ อยู่กันจนตายจนแก่จนเฒ่านั่นแหละนะครับแต่ว่าหากินไม่ขึ้นเพราะว่าอะไรนะครับเดรัจฉานวิชาอย่างที่บอกนั่นแหละอย่าไปหาทำเด็ดขาด